สวัสดีค่ะทุกคน พอมาแล้ว ทุกคน ฉันอยู่กรุงเทพมหานคร
เชิญหมายเลข
สวัสดีก็สวัสดีครับ
บี ศูนย์ สอง แปดที่ช่องบริการ
เราตอนนี้เราอยู่ที่อะไรนะอยู่ธนาคารอาคารสงเคราะห์ทุกคนอยู่ธนาคารอาคารสงเคราะห์
สิบสองค่ะ
สำนักงานใหญ่
สำนักงานใหญ่อยู่กรุงเทพ ตื่นแต่ตีห้าดูขอบตาดำหมดละเพิ่งมาถึงทุกคน พาคุณชายเขามา
ตอนแรกว่าจะไม่ถือมานะ
เออ
<laughs>
พาคุณชายมาปลดหนี้ <laughs> ไม่ใช่สิ
มารับ
ปลดไปแล้ว มาเอาโฉนดที่ดิน สินสอด ให้เมีย
ไปมาอย่าลืมถือบัตรจอดรถมาด้วยนะ
<laughs> แต่ว่ามันใหญ่แต่ว่าเขาบริการดีเขาแนะนำเราดีมากเลย
อืม
บรรยากาศข้างในก็แอร์เย็นดีจ้ะ
อืม
อีแม่ขาดไม่ได้เลยเดยาดมทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาสิบโมงกว่าแล้วนะ จะสิบเอ็ดโมงแล้ว เราออกมาตั้งแต่รถติดเนาะออกมาตั้งแต่หกโมงเช้าอ่ะ ตื่นตีห้าเนาะ ก็จะไอ้นี่นิดนึงเหลืออีกคิวเดียวจากคนชายรอคิวอยู่ โฉนดอ่าโฉนดบ้าน บ้านอยู่กรุงเทพนะ
อืม
แต่เราต้องไปอีกที่หนึ่งก็คือไปเอาโฉนดที่ดิน
โคราช
อันนั้นที่ดินอยู่โคราช ซึ่งวันนี้น่าจะยุ่งจ้ะ วันนี้เราก็จะนอนกรุงเทพยังไม่ได้จองโรงแรมเลย <laughs> คืนนี้เราต้องนอนกรุงเทพจ้ะเพราะว่าพรุ่งนี้เราต้องมีธุระอีก นั่นแหละ ช่วงนี้ก็จะเห็นแบบว่าเป็นคนเมืองจักหน่อยเด้อเดี๋ยวเย็นนี้จะพาไปกินก๋วยเตี๋ยว <laughs> ใช่มาถึงมาถึงกรุงเทพพาไปกินก๋วยเตี๋ยวเลย
เที่ยวเลย อืม
ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ โอเคทุกคนเดี๋ยวมาดู บรรยากาศข้างในก็คนเยอะอยู่นะ คือทุกคนมาทำอะไรวะ มารับโฉนดหมดทุกคนเลยเนาะ
มีเงินกู้
แล้วก็จะมีเงินแผนกเงินกู้หลักทรัพย์ อันนี้เป็นหลักทรัพย์
รับทรัพย์ นิติกรรม
นิตินิติกรรมหมายถึงอะไรอะเธอ
อายุ
เออนั่นแหละทุกคน เดี๋ยวเรา ไปดูข้างนอกบรรยากาศดีมาก แต่ว่า ใหญ่โตกว้างขวางเพไม่เคยเข้ามาสำนักงานใหญ่ธนาคารธอสเลย เพราะว่าไม่เคยเป็นลูกค้าธอสด้วยเรื่องที่สำคัญ นั่นแหละ เดี๋ยว ออกไปเซ็ตก่อนออกไปข้างนอกเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูใหม่ อยู่
บรรยากาศภายนอก
กลางเมืองเลยนะ
อืม
อนุสาวรีย์เหรอพ่อใช่ไหม อันนี้
พระรามเก้า
แยกอสมท
เออแยกอสมท
แยกอสมททุกคน
พระรามเก้า
นั่นแหละ โอเค ไปดูบรรยากาศนี้ สามีฉันผอมแล้วได้ใส่เสื้อตัวนี้ได้ ปกติแพรวาใส่นะเนี่ยเสื้อตัวนี้
<laughs>
เชิญหมายเลข ดับเบิลยู ศูนย์ หนึ่งห้าที่ช่องบริการหกค่ะ
รอเรียกสองคิว
เสร็จแล้วจ้ะใช้เวลาห้านาที แต่ใช้เวลาส่งสิบปี <laughs> ว่าออปชั่นใช้เวลาห้านาทีนะจ๊ะ แต่เอามาฝากเขาไว้สิบปี เลิศมาก เสร็จแล้วสถานีต่อไปคือ กองสวัสดิการวันนี้เราทัวร์กรุงเทพกันนะจ๊ะพี่น้อง เดี๋ยวแม่ขอเดินไปรถกัน นี่ทุกคนได้มาแล้วใบแรกของเรา ใบแรก ไม่ใช่ของเราของเขาจ้ะของอันนี้เป็นโฉนดบ้านของคุณสามีเนาะ ที่อยู่ปทุมที่ไปเคยเล่าให้ฟังแหละว่าแต่ว่านางไม่ได้อยู่นะนางให้เขาเช่าเนาะ ก็คือ เรียบร้อยแต่อันนี้เราต้องเอาไปเปลี่ยนชื่อนางซื้อตั้งแต่สมัยเป็นสิบตีใหม่ๆ เมื่อ เดี๋ยวดูวันที่ก่อน สิบปีที่แล้วจ้ะ ประมาณสิบปีที่แล้ว ซื้อแล้วก็ไม่ได้มาอยู่จ้ะ เก้าปีที่แล้วจ้ะพศห้าสิบเจ็ด ปีนี้หกหก เก้าปีจ้ะ ตอนนี้ ได้โฉนดมาเป็นของเจ้าของแล้วเนาะ เดี๋ยวเราไปเอาอีกอันหนึ่งจ้ะ อันนี้คือไม่ใช่ไม่ใช่เงินเพนะไม่เกี่ยวนะ อันนี้คือของเขาเงินที่เขาเก็บหอมรอมริบมาต่างๆนานาที่เขาทำงานน่ะ ก็คือเป็นสมบัติของเขานั่นแหละจ้ะไม่ใช่สมบัติของเพไม่เกี่ยวกัน แต่ก็ดีใจกับนางที่นางแบบว่าปลดหนี้ก็คือเหมือนเราตั้งใจจะสั่งครอบครัวเงินโกงเงินเก็บนางนางก็เอามาโปะบ้านโปะที่ให้หมดจ้ะเพราะว่าอะไร เออ เราจะซื้อบ้านหลังใหม่ใช่ไหมล่ะ เราก็เลยจะเคลียร์หนี้เก่าออกก่อนเราดีกว่า ก่อนมานั่งคุยกันอ่ะเดี๋ยวทุกคนว่า มีเงินนางมีเงินเก็บอยู่ก้อนหนึ่งใช่ไหมนางก็ เอามาโปะหนี้แหละอืม เพื่อที่จะซื้อบ้านหลังใหม่ ดีกว่าเอาเงินไว้ในธนาคารแต่ก็ แล้วก็ เป็นหนี้ตรงมาส่งทุกเดือนทุกเดือนอะไรเงี้ยก็จะฟิลนั่นแหละจ้ะแต่ว่ามันก็ไม่ได้ ไอ้นี่ สามีมาแล้ว ผลหมดที่เป็นหนึ่งอย่าง ป้าเป็นคนไม่มีหนี้มีสินเลยจ้ะนี่ มีแต่เมียในเด็กวัน โอ้ ตายแล้ว นั่นแหละสถานีต่อไปจ้ะ กรมสวัสดิการไปเอาอีกใบหนึ่งจ้ะวันนี้เราจะไป <laughs> วันนี้เราเดินสายมาเอาโฉนด สองใบ แล้วคืนนี้เราก็นอนกรุงเทพไปจองโรงแรมเรียบร้อยจ้ะเดี๋ยวจะดูว่ามากรุงเทพเรามากินอะไรกันเดี๋ยวจะพาทุกคนไปชม นะจ๊ะ เดี๋ยว นี่ให้ดูธนาคารธอสเห็นไหมป้าย สำนักงานใหญ่ธนาคารธอส หรือว่าธนาคารอาคารสงเคราะห์เนาะ กี่ปีเนี่ยวันเก้าปีเหรอถึงไหมเก้าปีห้าเจ็ด ห้าเจ็ด เก้าปี อยู่บนทางด่วนจ้ะ กำลังจะถึงแล้ว ที่ใหม่ ที่ใหม่ก็ไปดูคลิปใหม่แล้วกันเดี๋ยวมันยาวพูดทุกคน ตอนนี้ฉันอยู่ ฉันกำลังจะไปนั่นแหละบอกไปแล้วเนาะ กรมสวัสดิการทหารบก วันนี้เป็นวันเป็นคนกรุงเทพสองวันจ้ะ วันนี้ก็จะอารมณ์ดีจักนิดนึง อารมณ์ดี จะได้เป็นหนี้ใหม่ อีก ห้าล้านบาทวะวาบ เพลิดเพลินจ้ะ ปลดหนี้เก่าเพื่อไปสร้างหนี้ใหม่ ส่วนจตุจักรและหมอชิดโศก ที พี เอส จ้ะ เพราะว่า ไม่น่าไม่น่ารอดถ้าไม่ใช่ จี พี เอส มันอยู่ในในเมืองมันก็เลยจำเป็นจ้ะ
ก่อนขึ้นมาได้
เมื่อก่อนเนี่ยคือมาได้ไหมเมื่อก่อนเธอเรียนอยู่ที่ไหน ตอนที่มาเรียนอะ อยู่ตรงแถว อันนู้นเหรอ อันมันกรมโยธา ไปเลยทุกคนปิดคลิปนี้แหละ ไปเจอกันคลิปหน้า จะไปเอลักถ่ายหน้าตากรมสวัสดิการทหารเป็นยังไงเด้อ จะถ่ายดูเด้อ ว่าหน้าตาเป็นยังไง ฉันไม่เคยมา วิชัยยุทธโรงพยาบาล โอเคไปเลยทุกคนเจอกันคลิปหน้าจ้ะ บ๊ายบายจ้า สวัสดีค่ะ